บทที่ ห้าร้อยสามสิบ ยังไปไม่ได้เหรอ ทันใดนั้นเงาก็ระเบิดคลื่นอากาศขนาดใหญ่ ฉินเฟิงยังสับสนกับคลื่นอากาศที่ถูกเงาโจมตีอยู่ครู่หนึ่ง แต่ในไม่ช้าเขาก็ตระหนักว่าสิ่งที่เงาทอดนั้นเป็นเพียงภาพปิดตา ชายจากก่อนหน้านี้ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังเขาในทันที และมีดในมือก็จ่อไปที่ท้องของเขาแล้ว และด้วยแรงเพียงเล็กน้อยก็สามารถแทงเข้าไปในท้องของเขาได้ คินเฟงก้าวถอยหลัง ชายคนนั้นแกว่งมีดต่อไปและรัศมีที่ปะทุขึ้นทำให้คินเฟงรู้สึกปวดศีรษะเล็กน้อย เขาเหยียบเท้าลงบนพื้นร่างของเขาหมุนอย่างสวยงามในอากาศ และดาบยาวในมือของเขาแทงไปที่คอของคินเฟง เมื่อเห็นเช่นนี้ฉินเฟิงก็ยกดาบยาวขึ้นเพื่อต้านทาน มีอุบัติเหตุโลหะเกิดขึ้นอีกครั้ง อย่างไรก็ตามพลังงานดาบที่กระจัดกระจายอย่างหนาแน่นทำให้หัวใจของคินเฟงตกใจในทันที ชายคนนั้นแยกภาพติดตาหลายภาพออกจากร่างกายของเขาโดยไม่คาดคิด และภาพติดตาแต่ละภาพก็แข็งแกร่งมาก และเขายังสามารถถืออาวุธอยู่ในมือได้ นี่เป็นเหมือนตัวละครที่ปรากฏเป็นอิสระจากผู้ชายมากกว่า ภาพติดตาเหล่านั้นล้อมรอบคินเฟงและกวัดแกว่งดาบของพวกเขาทีละคน ฉินเฟิงเพียงแค่หันกลับมาและปิดกั้นมันด้วยมีดของเขา มีการต่อสู้ประชิดตัวที่ดุเดือดเกิดขึ้นอีกครั้ง คนเหล่านั้นแตกเป็นชิ้นๆเนื่องจากพลังอันทรงพลังของคินเฟงที่ปะทุขึ้น หลังจากต่อสู้กันสักพักชายคนนั้นก็พ่ายแพ้เช่นกัน ให้ตายเถอะไม่คิดว่าคุณจะเร็วขนาดนี้ ชายคนนั้นเช็ดเลือดจากหน้าผากด้วยมือของเขา และในขณะที่ถอยกลับเขาก็ใช้ดาบในมือเพื่อป้องกันมีดของคินเฟง แต่เมื่อเห็นคินเฟงถือดาบไว้ในมือข้างหนึ่งร่างกายของเขาก็โน้มตัวไปข้างหน้า และเมื่อเขาเข้ามาใกล้อีกครั้ง ดาบยาวก็เหวี่ยงอีกครั้งและทันทีที่เงาดาบแอลวบวับดาบในมือของชายคนนั้นก็บินออกไปโดยตรง เขาก็ตกใจมากกับสิ่งนี้และดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยความงุนงง แต่ฉินเฟิงเพียงแค่มองเขาอย่างเย็นชา และเมื่อเขาเข้าใกล้ชายคนนั้นก็ถอยออกไปเช่นกัน ดาบยาวของคินเฟงหยิบพื้นขึ้นมาจากนั้นรอยแตกหลายอันก็เปิดออกที่พื้น ขณะที่ดาบยาวของเขาถูกถอนออกพลังอันแข็งแกร่งก็ระเบิดออกมาเช่นกัน ในเวลานี้มีอาการวิงเวียนศีรษะอีกระลอกหนึ่ง เขามองอีกครั้ง ชายที่อยู่ตรงหน้าเขายืนอยู่ห่างจากเขาแล้วเอามือปิดเข่า และดวงตาของเขาก็มีความโกรธ เขาไม่เคยคาดหวังว่าเขาจะพ่ายแพ้ให้กับคินเฟงอีกครั้ง ครั้งที่แล้วแย่กว่านิดหน่อยแต่ครั้งนี้แย่กว่ามาก ผู้ชายคนนี้เป็นพระเจ้าเหรอ เขาสามารถเลื่อนตำแหน่งได้ในช่วงเวลาอันสั้นเช่นนี้ คุณทำได้ยังไง เครื่องหมายตัวหนอน เขารู้สึกกังวลอีกครั้งและกระอักเลือดออกมาเต็มปาก คินเฟงเยาะเย้ยและยกดาบยาวในมือของเขา ฉันอยากเรียนรู้แต่ฉันไม่สนใจที่จะสอนคุณ แต่เขาเห็นดาบยาวเต้นรำอยู่ในมือของเขา หลังจากนั้นทันทีเงาดาบจำนวนมากจากดาบยาวก็ตกลงมาที่ชายคนนั้นด้วย ทุกจุดทะลุผิวหนังของเขาและกระดูกของเขาหัก ในที่สุดชายคนนั้นก็ล้มลงกับพื้น ฉินเฟิงยังเดินช้าๆไปที่ข้างชายคนนั้นและเก็บวัสดุที่ผลิตเมื่อชายคนนั้นระเบิดออกไป ตอนที่ฉันกำลังจะออกจากที่นี่ฉันได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวเล็กน้อยในหูของฉัน นอกจากนี้เขายังหันศีรษะไปมองและพบเงาเล็กๆหลายอันเจาะออกมาจากดิน เมื่อเห็นสิ่งนี้ฉินเฟิงจึงติดตามไปโดยไม่รู้ตัว และต้องการเห็นอย่างชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้น มีดาบเพียงเล่มเดียวแทงทะลุเงาเงาดิ้นรนอย่างต่อเนื่องและในที่สุดก็หายใจไม่ออก เขาพร้อมที่จะกลับไป ทันใดนั้นมวลก๊าซสีดำก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า จากนั้นชายคนหนึ่งที่มีมีดแมเชเต้ก็โผล่ออกมาจากแก๊ส ชายคนนั้นยังคงถือมีดสองสามเล่มไว้บนหลัง ดวงตาอันแหลมคมของเขาจ้องมองไปที่คินเฟงและเขาก็รีบพุ่งตรงไป เมื่อเห็นสิ่งนี้ฉินเฟิงก็ปรากฏตัวดาบยาวสองเล่มในมือของเขา และพลังงานดาบสีน้ำเงินโบราณก็ฟันออกไป ปิดกั้น ทันใดนั้นชายคนนั้นก็ส่งเสียงคำรามออกมา และดาบยาวสองเล่มที่เขาเรียกออกมาก็ปิดกั้นดาบทั้งสองของคินเฟงทันที หลังจากนั้นไหล่ของเขาก็เกร็งอีกครั้งร่างกายของเขาก็ก้าวไปข้างหน้า และเขาก็ชนอีกครั้ง ดาบในมือของคินเฟงถูกกระแทกออกไปอย่างไม่คาดคิด และเขารู้สึกว่านี่เป็นโอกาสที่ดี ดังนั้นเขาจึงโจมตีด้วยดาบสองเล่มโดยตรง เดิมทีคินเฟงต้องการปัดป้องแต่ความเร็วการโจมตีของผู้ชายคนนั้นเร็วกว่าที่เขาคิด และเขาก็เลือกดาบของเขาไปที่อื่นโดยตรง เมื่อเห็นสถานการณ์นี้คินเฟงสามารถเพิ่ม buff ให้กับตัวเองได้เพียงสอง buff พรศักดิ์สิทธิ์ลดความเสียหายทางกายภาพที่ผู้ใช้ได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลดความเสียหายทางเวทมนต์ที่ผู้ใช้ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องหมายกระหายเลือด เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วในการโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มเอฟเฟกต์ดูดเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าคินเฟงจะสามารถต่อสู้กับพวกเขาด้วยหมัดของเขาในตอนนี้ แต่เขาก็กำหมัดของเขาแน่นและในเวลาเดียวกันเขาก็กระแทกหมัดของเขาอย่างแรงไปที่โล่ของสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดเพียงรู้สึกถึงแรงกระแทกอันหนักหน่วงจากค้อนบนโล่และถอยกลับไป สอง สาม เก้า แต่แล้วหมัดอีกอันของคินเฟงก็โดนเขาที่หน้า ก่อนที่สัตว์ประหลาดจะสามารถตอบสนองได้ ชินเฟิงก็เหวี่ยงหมัดของเขาด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขา และความเร็วในการแกว่งหมัดของเขาก็เร็วกว่าความเร็วปกติขององค์การใช้ดาบ ในที่สุดหลังจากโบกมือบ้างความแข็งแกร่งของสัตว์ประหลาดก็ลดลง ชินเฟิงชกเขาอีกครั้งที่ใจกลางหัวใจ และหมัดนี้ทำให้กระดูกของเขาหลุดทันที และเขาใช้ประโยชน์จากโอกาสที่จะดึงกระดูกของสัตว์ประหลาดออกจากร่างกายของเขา โดยมีร่องรอยขององค์การเยาะเย้ยในดวงตาของเขา และทุบตีเขาอีกครั้งด้วยกระดูกของเขา หลังจากการต่อสู้อันดุเดือดสัตว์ประหลาดก็ล้มลงกับพื้น ชินเฟิงยังเหยียบศพของเขาและเดินไป แน่นอนว่าเขานำของทั้งหมดที่ระเบิดออกมาจากมันใส่กระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา เดิมทีเขาต้องการออกจากสถานที่นี้ แต่ในเวลานี้เขาก็รู้สึกถึงบรรยากาศที่เป็นลางไม่ดีเช่นกัน เพราะเขาสังเกตเห็นว่าเขามีหนังที่ไม่ดีบนร่างกายของเขาเช่นกัน บทที่ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด มันเป็นแบบนี้อีกแล้วเหรอ แม้ว่า buff บนร่างกายของเขาเพียงลดการป้องกันและความเร็วของเขาเท่านั้น ไม่ใช่สุขภาพของเขาแต่มันก็ยังทำให้เขาอารมณ์เสียมาก ชินเฟิงเพียงแค่เดินช้าๆและเมื่อเขาได้ยินเสียงลมกระโชกแรงพัดหญ้า เมื่อเขาหันกลับมาเขาก็เห็นสัตว์ประหลาดที่อ้าปากกว้าง ราวกับว่ามันต้องการกัดเขา เมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้เขาจึงหยิบดาบในมือออกมาและหยิบกรามของสัตว์ประหลาดออกมาโดยตรง สัตว์ประหลาดมีเวลาเพียงส่งเสียงร้องคร่ำครวญและล้มลงกับพื้นจ้องมองไปที่คินเฟงอย่างว่างเปล่าราวกับว่ามันไม่เข้าใจว่าเขามีพลังอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ได้อย่างไร แต่ฉินเฟิงหยิบดาบออกมาแล้วแทงไปที่ท้องของสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดเงยหน้าขึ้นและตาย ฉินเฟิงใช้ประโยชน์จากโอกาสที่จะทิ้งไอเทมที่ drop ทั้งหมดออกไป และพบว่ามีสิ่งประดิษฐ์อยู่จริง หมวกแห่งเทพยมโลก ระดับ สิ่งประดิษฐ์ ระดับ ไม่จำกัด เอฟเฟกต์หนึ่ง เพิ่ม ห้าร้อย ให้กับการป้องกันปัจจุบัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่คุณได้รับผลกระทบคลื่นกระแทกจะถูกปล่อยออกมาและเวลา cooldown ของคลื่นกระแทกคือ สาม นาที เอฟเฟกต์สอง กระตุ้นแหล่งที่มาของเทพเจ้าแห่งความตาย ลดสุขภาพของสิ่งมีชีวิตใกล้เคียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดพลังโจมตีของพวกเขา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลดการป้องกันของพวกเขา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเห็นสิ่งนี้ฉินเฟิงก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง รู้สึกว่าเขาได้พบสมบัติแล้ว อย่างไรก็ตามคุณค่าไม่ได้เขียนไว้อย่างระมัดระวัง ซึ่งทำให้เขารู้สึกอยากรู้อยากเห็นมาก นี่คือคำอธิบายอุปกรณ์ใหม่ใช่ไหม ขณะที่เขาสับสนเล็กน้อยจู่ๆสัตว์ป่าอีกตัวก็วิ่งเข้ามาข้างหน้าเขา สิ่งนี้ทำให้เขาตกใจ อย่างไรก็ตามฉินเฟิงยังพบว่าพลังชีวิตของสัตว์ร้ายลดลงอย่างกระทันหันเมื่อมันเข้ามาใกล้เขา แม้ว่าการ drop จะไม่มากจนเกินไปแต่ก็ทำให้เขาได้รับโอกาสบางอย่างเช่นกัน เมื่อเขาเห็นดาบยาวในมือเขาก็ชี้ไปที่มันและพลังดาบก็ถูกปลดปล่อยออกมาในทันที หลังจากนั้นขณะที่เขาเหวี่ยงดาบยาวสัตว์ร้ายที่อยู่ไกลออกไปก็ล้มลงกับพื้น เสียงกรีดร้องของสัตว์ประหลาดดังก้องไปทั่ว ฉินเฟิงยังให้กำลังใจและมองไปรอบๆเพียงแต่เห็นเงาสองสามเงาเดินไปมาในระยะไกล มาอีกครั้ง ฉินเฟิงดึงตัวเองเข้าหากันแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างลำบากใจ แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าเขาฆ่าเงาเช่นนี้ไปกี่ตัวแล้ว แม้ว่าคินเฟงจะคิดลึกๆอยู่ในใจแต่อาจมีบางคนแอบวางแผนเรื่องทั้งหมดนี้ที่ไหนสักแห่งที่เขาไม่รู้ แต่ในเวลานี้เขาไม่มีเวลาคิดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ เขาแค่พยายามอย่างเต็มที่เพื่อฆ่าสัตว์ประหลาดที่อาจทำร้ายเขา ในที่สุดก็เป็นการต่อสู้พัวพันอีกครั้ง มอนสเตอร์ทั้งหมดที่อยู่ใกล้เคียงถูกฆ่าตาย แต่คินเฟงรู้สึกเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจ เขาส่ายหัวเล็กน้อยพยายามยกร่างกายขึ้นและยืนขึ้น แต่ความรู้สึกถึงวิกฤตยังคงบีบหัวใจเขาไว้ มีอะไรอีกไหม เมื่อคิดเช่นนี้ในใจเขาก็เห็นชายชราตัวเตี้ยเดินมาจากข้างต้นไม้มาแต่ไกล ผู้ชายคนนั้นสวมชุดซิงยี่เท้าเปล่า และใบหน้าที่มีรอยย่นของเขาเต็มไปด้วยความผันผวน เขามองไปที่คินเฟงด้วยสายตาที่เหนื่อยล้าและทำอะไรไม่ถูก จากนั้นจึงแสดงท่าทางให้คินเฟงไปกับเขา ชินเฟิงตกตะลึงไม่กี่วินาทีเมื่อเขาเห็นเขาแบบนี้ แต่เขาก็ยังรีบตามไป อัพดีดี ในที่สุดคินเฟงก็ติดตามเขาไปยังพื้นที่เปิดโล่ง เขาต้องการที่จะเดินไปข้างหน้าต่อไป แต่เสียงของชายชราเริ่มตื่นเต้นมากขึ้น และเขาพูดกับคินเฟง ก็ต้องขอบคุณคุณที่มาด้วยเพียงเพื่อให้คุณช่วยฉันได้สิ่งหนึ่ง หากฉันสามารถทำมันได้สำเร็จฉันจะให้รางวัลแก่คุณมากมาย ขณะที่เขาพูดเขาก็มองไปที่คินเฟงด้วยสายตาที่คาดหวังมากยิ่งขึ้น เดิมทีคินเฟงต้องการปฏิเสธแต่เมื่อเห็นเขาแบบนี้เขาก็ได้แต่ถอนหายใจและในขณะเดียวกันก็ถามเขาว่าเขาต้องทำอะไรต่อไป ชายชราไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนนอก และสั่งให้ฉินเฟิงสับฟืน แม้ว่าคินเฟงจะรู้สึกไม่มีความสุขในใจแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลย เขาแค่เอามันเป็นการทดสอบสำหรับตัวเอง สัญชาตญาณบอกเขาว่าชายชราตรงหน้าเขาน่าจะมอบหมายงานให้เขา เป็นเพราะเหตุนี้เองที่คินเฟงประพฤติตัวถ่อมตัวและสุภาพมาก ชายชราร้องขอเพิ่มเติมอีกสองสามข้อ แต่ไม่มีคำขอใดที่ยากเกินไปฉินเฟิงแค่รู้สึกว่ามันลำบากนิดหน่อย แต่เขาก็ยังเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูด สิบนาทีต่อมา คินเฟงได้ทำสิ่งที่ชายชราพูดแล้ว แต่ในเวลานี้ชายชราเพียงนั่งบนเก้าอี้โยกอย่างสบายๆและพัดพัดเบาๆ เมื่อเห็นเขาเช่นนี้คินเฟงก็รู้สึกหดหู่เล็กน้อยเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะไม่มอบงานให้ฉัน ขอบคุณที่ฉันทำงานหนักมากเพื่อทำสิ่งต่างๆมากมาย ชินเฟิงยังแอบคิดว่าเขาเสียเปรียบและกำลังเตรียมที่จะออกจากที่นี่ด้วย อย่างไรก็ตามชายชรายิ่งกังวลมากขึ้นและลุกขึ้นจากตำแหน่งของเขาและวิ่งตรงไปยังบริเวณใกล้เคียงของคินเฟงและคว้าเสื้อผ้าของเขาด้วยมือเดียว ชินเฟิงมองดูเขาอย่างสงสัยจากนั้นถามเขาว่าเขาต้องการทำอะไร ในเวลานี้ชายชรารู้สึกเขินอายเล็กน้อยและพูดกับเขาว่าแม้ว่าคุณจะทำสิ่งเหล่านี้เสร็จแล้วแต่ฉันก็ยังหวังว่าคุณจะสามารถทำสิ่งหนึ่งให้ฉันได้ เดิมทีคินเฟงคิดว่างานบ้านจะยังคงเหมือนเดิมแต่เมื่อระบบดังขึ้นเขาก็เข้าใจถึงความสำคัญของเรื่องนี้ ติ้งยอมรับภารกิจระดับตำนานที่ซ่อนอยู่ระดับ เอส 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 มีพลังที่อยู่บนภูเขาที่โดดเดี่ยวภารกิจนั้นเร็วกว่ากำหนดบอกเขาไป เมื่อเห็นงานนี้คินเฟงก็พูดไม่ออกมากครั้งสุดท้ายที่ฉันปล่อยให้ตัวเองฟังคนคนนั้นแต่แล้วคนคนนั้นก็เกือบฆ่าฉัน ทำไมครั้งนี้คุณยังฟังเขาอยู่ เป็นไปได้ไหมที่เหตุการณ์ก่อนหน้านี้จะเกิดขึ้นอีกครั้ง ฉินเฟิงพึมพำในใจเล็กน้อยเมื่อเห็นรอยยิ้มของชายชราเขารู้สึกเหมือนกำลังนอกใจเขามากขึ้นเรื่อยๆ บทที่ ห้าร้อยสามสิบสอง ฉันรู้ว่ามันจะเป็นเช่นนี้ หลังจากนั้นคินเฟงก็ขอให้ชายชรานำทางด้วย ในเวลาเดียวกันเขาก็แอบสวดภาวนาในใจโดยหวังว่าชายชราคนนี้จะไม่พยายามอย่างเต็มที่ที่จะหลอกลวงเขาเหมือน เอ็น พี ซี คนก่อน ชายชรากำลังเดินอยู่ข้างหน้าฟางโม่อย่างเงียบๆเมื่อจู่ๆเขาก็นึกถึงอะไรบางอย่างเขาก็หันศีรษะและมองไปที่ฉินเฟิงด้วยสีหน้าสับสนบนใบหน้าของเขา อาจารย์คุณหมายถึงอะไร คินเฟิงรู้สึกถึงลางสังหรณ์ที่แข็งแกร่งขึ้นในใจของเขา สีหน้าของชายชราค่อยๆเริ่มจริงจังและเขายังกำไม้ค้ำยันไว้ในมือด้วย ฉินเฟิงก็ประหลาดใจเช่นกันเมื่อเห็นเขาเช่นนี้ เขายังสามารถพบสัตว์ประหลาดที่ซ่อนอยู่ใกล้ๆกับผู้ชายคนนี้ได้ดังนั้นเขาจึงยืมตำแหน่งของเขาแบบนี้ เออฉันลืมไปแล้วว่าจะไปยังไง จู่ๆชายชราก็พูดประโยคเช่นนั้น ฉินเฟิงรู้สึกหายใจไม่ออกด้วยความโกรธในท้องของเขา และเลือดเต็มปากก็พุ่งเข้าไปในลำคอของเขาและแทบจะถ่มน้ำลายออกมา ไม่ฉันต้องทน ฉินเฟิงใช้กำลังวางหมัดที่กำลังจะยกขึ้นลง และถามชายชราด้วยรอยยิ้มฝืน แล้วเราจะไปที่ไหนล่ะ ถ้าฉันจำไม่ผิดเราควรไปทางด้านหลัง หลังจากที่ชายชราพูดจบปฏิกิริยาของคินเฟิงก็เปลี่ยนไป หลังจากนั้นเขายังคงเดินไปข้างหน้าเหมือนเครื่องจักรเดินที่ไร้อารมณ์ ฉินเฟิงถอนหายใจและทำได้เพียงตามฝีเท้าของชายชราเท่านั้น ในที่สุดเขาก็เดินตามชายชราไปยังจุดหมายปลายทาง ด้านหน้าเป็นภูเขาสูงตระหง่านภูเขาเขียวแต่มีร่องรอยสีแดงอยู่บ้าง ฉินเฟิงยังคิดว่านี่อาจเป็นต้นเมเปิลบนภูเขา แต่เขาไม่คิดว่ามันจะถูกต้องเพราะต้นไม้บนภูเขาดูเหมือนมีอยู่เฉพาะในฤดูร้อนเท่านั้น เมื่อเขาไม่เข้าใจชายชราก็เดินไปข้างหน้าด้วยตัวเอง ฉินเฟิงกลับมามีสติสัมปชัญญะอีกครั้ง และเดินตามชายชราอย่างรวดเร็ว คุณควรเดินช้าๆ คินเฟิงอดไม่ได้ที่จะบ่น ในทางกลับกันชายชรามีความภาคภูมิใจมากและเสียงของเขาก็พลิ้วไหวเล็กน้อย และเขาก็พูดว่าในฐานะชายหนุ่มชายชราที่แย่อย่างฉันก็ตามไม่ทัน เป็นเรื่องน่าอับอายสำหรับชายหนุ่ม มาเถอะเอาละรีบไปกันเถอะ ถ้าไม่ใช่เพราะฉันไม่รู้ว่าจะไปยังไง ฉันคงแซงเธอไปแล้วใช่ไหม ฉินเฟิงรู้สึกหดหู่ใจมากยิ่งขึ้น และในขณะเดียวกันก็เดาได้ว่าชายชราตรงหน้าเขาอาจถูกส่งมาโดยภารกิจเพื่อทรมานเขา เช่นเดียวกับคนก่อนหน้านี้ แต่ในเวลานี้เขาทำได้เพียงขจัดความสงสัยในใจและเดินต่อไปกับชายชรา ในที่สุดหลังจากเดินไปได้ระยะหนึ่ง ชายชราก็หยุดอีกครั้ง เมื่อเห็นสิ่งนี้ทันใดนั้นคินเฟงก็จำฉากก่อนหน้านี้ได้และเริ่มตื่นตระหนกในทันทีและพูดกับชายชราว่าคุณคงลืมวิธีและวิธีไปที่นั่นอีกครั้งใช่ไหม ชายชราโบกมือและยื่นนิ้วออกไปแทน ฉินเฟิงใช้โอกาสนี้มองไปในทิศทางของนิ้วของชายชรา และจริงๆแล้วมีที่อยู่อาศัยอยู่ไกลออกไป กระท่อมมุงจากที่ชำรุดทรุดโทรมอยู่ตรงหน้าดูสะดุดตาเป็นพิเศษ ฉันหิวแล้วไปกินข้าวที่นั่นกันเถอะ ชายชราดูผ่อนคลายและเดินตรงไปข้างหน้า ฉินเฟิงยิ่งบ้าคลั่งมากขึ้นและตะโกน พี่ชายมันไม่ถูกต้องครับ งานเร่งด่วน คุณกำลังเดินและพักผ่อนแบบนี้คุณจะทำอะไร คุณไม่ได้บอกว่าคุณต้องรีบหน่อยเหรอ แต่ชายชราไม่ฟังคำพูดของคินเฟงแต่เข้าไปในกระท่อมมุงจากด้วยตัวเอง ด้วยความสิ้นหวังคินเฟงทำได้แค่ติดตามผลและในขณะเดียวกันก็รับประกันว่าชายชราจะไม่ตกอยู่ในอันตราย มิฉะนั้นถ้า เอ็น พี ซี ชั้นนำตายแบบนี้เขาจะสูญเสีย ทำไมระบบถึงส่งคนนี้เป็น เอ็น พี ซี นำทางตลอด ฉินเฟิงจะเริ่มสงสัยว่าระบบจงใจโกงตัวเองหรือไม่ แต่ในที่สุดเพื่อประโยชน์ของงานนี้เขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะไม่คิดมาก ศูนย์ ขอดอกไม้ ทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดร้องแปลกๆดังขึ้นข้างหน้า หลังจากนั้นทันทีคินเฟงก็เห็นเมลู่หลายคนยืนอยู่ที่นั่น ในเวลานี้ชายชราหวาดกลัวจนขาของเขาอ่อนแรง และดวงตาของเขาจ้องมองตรงไปที่สัตว์ประหลาด แต่เขาไม่กล้าขยับตัว ชินเฟิงรู้สึกหดหู่ใจมากยิ่งขึ้น แต่เขารีบเร่งไป สัตว์ประหลาดเหล่านั้นไม่ตื่นตระหนกเมื่อเห็นชินเฟิง พวกมันรีบวิ่งตรงไป โชคดีที่คินเฟงเหวี่ยงดาบของเขาเร็วกว่าที่สัตว์ประหลาดจะอ้าปากได้ และตัดปากพวกมันออกไปในทันที ศูนย์ สัตว์ประหลาดล้มลงกับพื้นก่อนที่พวกเขาจะส่งเสียงครวญคราง ชายชราก็มองดูคินเฟงด้วยความดีใจและพูดว่า ฉันรู้ว่าคุณเชื่อถือได้ ชินเฟิงก็ถอนหายใจเช่นกันแต่แสดงเพียงรอยยิ้มเบี้ยวๆเท่านั้นจากนั้นจึงพูดกับชายชราว่า แล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อ ที่นี่ หลังจากพูดแบบนี้ชายชราก็มาที่บ่อน้ำและชกหินในมือโดยตรง ชินเฟิงยังสังเกตเห็นว่ามีคำพูดปรากฏขึ้นบนกระท่อมมุงจากที่อยู่รอบๆ เขาต้องการที่จะดูให้ละเอียดมากขึ้น แต่คำพูดเหล่านั้นก็หายไปทันที ซึ่งทำให้เขารู้สึกถึงลางสังหรณ์ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ทันใดนั้นภูเขาก็สั่นสะเทือน ชินเฟิงใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้เพื่อมองไปยังสถานที่ที่การสั่นสะเทือนถูกปล่อยออกมา และพบว่ามีหลุมขนาดใหญ่แตกร้าวบนพื้นในระยะไกล และพลังงานดาบบางส่วนก็เริ่มโผล่ออกมาจากหลุมไปยังบริเวณโดยรอบ ชายชราหวาดกลัวจนโง่เขลาเขายืนอยู่ข้างหลังคินเฟงและถามเขาว่าจะทำอย่างไร โอเคฉันรู้ว่าฉันควรทำในสถานการณ์นี้ คินเฟงหายใจเข้าลึกๆขณะถือดาบทั้งสองมือให้สอดดาบเข้าไปในดินโดยตรง แสงสีขาวสว่างที่ปล่อยออกมาจากดาบยาวของคินเฟงซึ่งจริงๆแล้วกวาดล้างพลังงานดาบทั้งหมดที่เล็ดลอดออกมาจากรอยแตก ตอนที่ ห้าร้อยสามสิบสาม คนหมิงไม่ทำสิ่งที่เป็นความลับ คนฉลาดไม่ทำสิ่งที่เป็นความลับ ชินเฟิงตะโกนไปไกลมองไปข้างหน้าแต่ไม่พบเงาแปลกๆเลย เรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง เขามองไปรอบๆอย่างสงสัย ชายชราที่ยืนอยู่ข้างๆคินเฟงก็เป็นกังวลเช่นกันเขามองไปที่คินเฟงจากนั้นมองไปรอบๆและพูดว่าที่นี่ไม่น่าจะมีปัญหาใช่ไหม น้ำเสียงของเขาฟังดูไม่แน่ใจเช่นกัน ชายชรามองไปรอบๆอีกครั้งและพบว่าหมอกเริ่มปรากฏขึ้นในป่า และเขารู้สึกกังวลเล็กน้อย ในมุมมองของเขามีความเป็นไปได้มากที่จะมีเมล็ดปีศาจซ่อนอยู่ในหมอก ราวกับจะยืนยันการคาดเดาของเขาดวงตาสีแอดงคู่หนึ่งก็ฉายแววออกมาจากหมอก หลังจากนั้นเจ้าของดวงตาก็เริ่มโจมตีเช่นกัน ชินเฟิงเพียงรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่แอร์วบวับอยู่ข้างๆเขาและเมื่อเขาหันศีรษะไปดูเขาก็พบว่ามีบาดแผลที่แขนของเขาด้วย เลือดไหลออกมาจากบาดแผลในทันที ชินเฟิงเงียบไปสักพักและรีบกินยาเพื่อห้ามเลือด จู่ๆร่างกำยำก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา ผู้ชายคนนั้นก็มีมีดแมเชเต้อยู่ในมือเช่นกัน แต่เขากำลังนั่งอยู่บนภูเขา สัตว์พาหนะสวมอานและเกล็ดบนลำตัวถือได้ว่าส่องแสงภายใต้ดวงอาทิตย์ และชายบนภูเขาก็ชี้มีดแมเชเต้ไปที่ฉินเฟิง และถามด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าจะมีประโยชน์อะไรในการบุกเข้าไปในดินแดนของฉัน ฉินเฟิงตกตะลึงเมื่อได้ยินเช่นนั้น มองไปที่ชายชราที่กำลังเดินไปกับเขา แล้วมองไปที่ชายที่อยู่ไกลออกไปแล้วพูดว่า คุณหมายความว่าอย่างไรคุณบอกว่าสถานที่นี้เป็นของคุณ แต่สถานที่แห่งนี้เป็นเพียงในหุบเขาอันแห้งแล้ง เมื่อชายคนนั้นเห็นสิ่งที่คินเฟงพูดใบหน้าของเขาก็เย็นชายิ่งขึ้นเขาหัวเราะและพูดว่า แล้วถ้านี่เป็นภูเขาแห้งแล้งล่ะ แต่นี่คืออาณาเขตของฉันจริงๆ คุณสองคนบุกเข้าไปในดินแดนของฉันแล้ว ถ้าคุณบอกไม่ได้นั่นคือสาเหตุแค่ระวังมีดของฉันด้วย เสียงของเขาลดลง ก่อนที่คินเฟงจะสามารถตอบสนองได้เขาก็เหยียบมีดยาวในมือของเขาโดยตรง ชินเฟิงหลบมีดยาวไปด้านข้างและฟันอย่างดุเดือดเฉือนชุดเกราะต่อสู้ของเขา เขาพบว่าชุดเกราะนั้นสูญเสียความทนทานไปบ้างแล้ว และชายที่อยู่ห่างไกลก็รีบวิ่งอีกครั้ง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ และตอนนี้มีเพียงความคิดเดียวในใจของเขา นั่นคือฆ่าคินเฟง ชายชราที่อยู่ข้างๆเขาก็รู้สึกงุนงงเมื่อเห็นเหตุการณ์นี้ อย่างไรก็ตามเขายังคงซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้อย่างระมัดระวัง โดยสังเกตเห็นว่าคินเฟงกำลังต่อสู้กับบุคคลนั้นในระยะไกล และคิดถึงมาตรการตอบโต้ แต่หลังจากคิดได้สักพักจู่ๆเขาก็คิดว่าในสถานการณ์นี้เขาอาจไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องวิ่งหนี ชายชราอ่อนแอโดยธรรมชาติแต่เขากังวลว่าชายคนนั้นจะตามทันเขาหลังจากที่ฉินเฟิงพ่ายแพ้ แต่เขาก็กังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับสถานการณ์ของคินเฟงและอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสูญเสียเล็กน้อย ทันใดนั้นก็มีเสียงหอนดังมาแต่ไกล เขาคิดว่าเป็นคินเฟงที่ถูกคัดเลือกแต่เมื่อเขามองอีกครั้งเขาก็ตระหนักว่ามันเป็นผู้ชาย ในเวลานี้แขนของชายคนนั้นถูกตัดขาดและเลือดก็ค่อยๆไหลออกมาจากส่วนที่ขาดของบาดแผล สีหน้าของเขายิ่งเจ็บปวดมากขึ้น เขาใช้มือปิดแผลและโบกมีดด้วยมืออีกข้าง อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีการเคลื่อนไหวที่งุ่มง่ามก่อนหน้านี้ แต่ก็ไม่มีทางที่จะโจมตีคินเฟงได้ เมื่อเห็นเขาเช่นนี้คินเฟงก็หาวด้วยความรู้สึกเบื่อเล็กน้อย ในเมื่อเจ้าเป็นแบบนี้แล้วให้ข้าช่วยเจ้าเถอะ หลังจากที่เขาพูดจบมีดในมือก็ฟันตรงไปที่คอของชายคนนั้น เมื่อเห็นสิ่งนี้ชายคนนั้นก็ตื่นตระหนกและอยากจะตั้งมีดเพื่อต้านทาน แต่การกระทำของเขาช้าลงหนึ่งก้าว ข้าพเจ้าเห็นเลือดไหลออกมาในอากาศ และหลังจากนั้นชายคนนั้นก็ล้มลงกับพื้นด้วย ชายชราตกตะลึงอย่างยิ่งเมื่อเห็นเหตุการณ์ที่น่าสลดใจเช่นนี้ และเขาก็ไม่ได้หายเป็นปกติมาเป็นเวลานานแล้ว จนกระทั่งฉินเฟิงโทรหาเขาหลายครั้งติดต่อกัน เขาเพิ่งตื่นขึ้นมาราวกับความฝัน หันหน้าไปมองฉินเฟิงแต่ก็ทนไม่ได้ที่จะหันกลับมามองอีกครั้ง คุณฆ่าเขาเหรอ ชายชราพูดสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยปากสั่นเทา คินเฟงจ้องมองชายชราอย่างไม่แสดงออกจากนั้นพยักหน้า ชายชราเงียบไป และฉินเฟิงก็ใจร้อนเล็กน้อยเช่นกัน และถามเขาว่านี่คือสถานที่ภารกิจที่คุณพูดถึงหรือเปล่า ชายชราตัวสั่นเมื่อได้ยิน แต่เขายังคงเดินไปยังสถานที่สิบแห่งด้วยตัวสั่น เนื่องจากก่อนหน้านี้มีผลกระทบต่อการมองเห็นอย่างมาก ศีรษะของเขาจึงสับสนมากในเวลานี้ เขากังวลเล็กน้อยว่าคินเฟงอาจโจมตีเขา แม้ว่าเสียงข้างในจะบอกเขาว่ามันเป็นไปไม่ได้ ชายชราเหยียดฝ่ามือออกเพื่อจับก้อนหิน จากนั้นออกแรงเล็กน้อย หินที่อยู่ตรงหน้าเขาขยับเล็กน้อยด้วยฝ่ามือ หลังจากนั้นหินก็ถูกย้ายไปที่อื่นทันที มีการระเบิดอย่างกระทันหันอยู่ข้างหน้า ฉินเฟิงใช้โอกาสนี้มองไปยังสถานที่ที่เสียงนั้นดังมา และพบร่างกำยำหลายร่างยืนอยู่ในระยะไกล แม้ว่าคนเหล่านั้นจะเป็นประติมากรรมหิน แต่พวกเขาก็มีความกล้าไม่น้อย เขาจ้องมองอย่างว่างเปล่าและเมื่อเห็นชายชรากำลังเดินไปที่รูปปั้นในเวลานี้ เขาก็รีบเดินเข้าไปและเอื้อมมือออกไปคว้าไหล่ของชายชรา ชายชราผงะไปกับการกระทำของคินเฟงและหันกลับไปถามคินเฟงว่าเขาต้องการทำอะไร คุณไม่สังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติกับรูปปั้นเหล่านี้เหรอ คินเฟงจึงถาม เมื่อชายชราได้ยินคำพูดของคินเฟงดวงตาของเขาก็สับสนเช่นกันและเขาก็มองย้อนกลับไป ฉันเห็นดวงตาสีแดงของรูปปั้นเหล่านี้ ชุดเกราะการต่อสู้บนร่างกายของพวกเขาก็ส่องแสงจากแสงแดดเช่นกัน และดาบหินยาวในมือของพวกเขาก็ตกลงไปบนพื้นข้างๆพวกเขา บทที่ ห้าร้อยสามสิบสี่ ลองโดยไม่ต้องเสียเงิน แต่ที่แปลกคือคนหินตรงหน้าไม่ได้ทำอะไรเลย คินเฟงมองดูพวกเขาอย่างสงสัย ดูเหมือนชายชราจะไม่ได้ตระหนักถึงความร้ายแรงของปัญหา ดังนั้นเขาจึงมองกลับไปที่คินเฟงและถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น คุณไม่คิดว่ารูปปั้นหินเหล่านี้แปลกเหรอ คินเฟงถามคำถามนี้อีกครั้ง ชายชราเพียงมองเขาด้วยสายตาที่สับสน แต่รีบส่ายหัวอีกครั้ง แน่นอนว่าชายชราก็ไม่รู้เหมือนกัน อะไรก็ตามเรารีบไปกันเถอะ ชายชราไม่สนใจรายละเอียดเหล่านี้ เขาเดินตรงเข้าไปในถ้ำเห็นฉินเฟิงอยู่ที่ทางเข้าถ้ำอีกครั้ง จึงหันกลับมาและโบกมือให้เขา ฉินเฟิงทำได้แค่เดินเข้าไปและรู้สึกถึงลมกระโชกแรงที่พัดบนใบหน้าของเขา เขามองย้อนกลับไปอย่างกระทันหันแต่พบว่ารูปปั้นทั้งสองยังคงอยู่ในท่าเดิมและไม่ขยับ ทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะทำให้คินเฟิงรู้สึกสงสัยเล็กน้อย ชายชราเรียกชื่อฉินเฟิงอีกครั้ง จู่ๆฉินเฟิงก็กลับมามีสติสัมปชัญญะอีกครั้ง เดินตามไปอย่างรวดเร็วและเดินตามชายชราเข้าไปในถ้ำ แต่ในเวลานี้จู่ๆก็มีรอยแตกจำนวนมากปรากฏขึ้นที่ผนังโดยรอบ ลางสังหรณ์ของวิกฤตคอยเตือนคินเฟิงว่าอาจมีอันตรายที่นี่ เมื่อเห็นสถานการณ์นี้เขาทำได้เพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้น แต่ชายชราคว้าแขนของคินเฟงและพาเขาวิ่งลึกเข้าไปในถ้ำโดยไม่ถามว่าเขาจะทำอะไร ในที่สุดชายชราก็หยุดมองดูคินเฟงแล้วพูดกับเขาว่า เป็นการดีที่จะวิ่งเร็วไม่อย่างนั้นเราจะตกอยู่ในอันตรายอัญญประกาศเดี่ยวเปิด ชินเฟิงตบหัวของเขาด้วยรอยยิ้มที่ดูเคอะเขินบนใบหน้าของเขา และพูดว่าใช่เป็นเรื่องดีที่เราวิ่งเร็วและเราถูกปิดผนึกไว้ในถ้ำดังนั้นคุณไม่ต้องมองถนนด้วยซ้ำวิ่งตอนไหนหรือคุณหมายถึงจงใจ วิ่งมาทางนี้ ชินเฟิงยังคงอยากจะบ่นแต่ชายชราก็วางมือลงอย่างช่วยไม่ได้แล้วพูดว่าไม่มีทางที่จะทำเช่นนี้ในเวลานั้นทางกลับถูกก้อนหินขวางไว้แล้ว แม้ว่าเราจะเริ่มทำแบบนั้นจริงๆกลับไปเถอะเราจะหยุดแน่นอน หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็จ้องมองตรงไปที่คินเฟง ชายชราจ้องมองฉินเฟิงจนหัวใจของเขารู้สึกเย็นชาเล็กน้อย และในขณะเดียวกันก็ถามเขาว่าจะทำอย่างไรต่อไป ในความคิดของฉันวิธีที่ดีที่สุดในปัจจุบันคือการหาวิธีใหม่ ชายชราเคยมั่นคงมากมาก่อน แต่แล้วคินเฟงก็ถามอีกครั้ง คุณไม่เคยไปที่นี่มาก่อนคุณรู้ได้อย่างไรว่ามีถนนสายอื่นที่นี่ คำถามนี้เข้าไปในใจของชายชราและในขณะนี้คนหลังก็หยุดและตกอยู่ในความสับสน ดูเหนื่อยมาก คนดีคุณไม่คิดถึงผลที่ตามมาเลยใช่ไหม คินเฟงอดไม่ได้ที่จะบ่น ชายชราก็ดูเสื่อมโทรมเช่นกันและพูดต่อ วิ่งเร็วเกินไปฉันไม่ได้คิดถึงเรื่องเหล่านี้เลย ชินเฟิงเกาผมของเขาอย่างฉุนเฉียวเล็กน้อย และพูดพร้อมกับถอนหายใจ ดูเหมือนว่าเราสองคนจะถูกขังอยู่ที่นี่จนตาย อย่ากังวลไปอาจจะมีจุดเปลี่ยนอีกครั้ง ชายชราไม่สนใจสถานการณ์เลย ชินเฟิงพูดไม่ออกและเห็นชายชรามองไปรอบๆบนผนังโดยรอบฉันรู้สึกว่าคนหลังอาจกำลังมองหาเบาะแส แต่ฉันก็รู้สึกโดยไม่รู้ตัวว่าเขาอาจกลับมาโดยไม่ประสบความสำเร็จ ท้ายที่สุดแล้วจะมีคนเขียนวิธีหลบหนีไว้บนกำแพงตรงหน้าได้อย่างไร เว้นแต่บุคคลนั้นจะรู้ล่วงหน้าว่าสถานที่นี้จะถูกปิดกั้น ฉันพบวิธีที่จะออกไปจากที่นี่ ชายชราก็ตื่นเต้นมากเช่นกัน ชินเฟิงมองดูเขาอย่างช่วยไม่ได้ และถามว่าออกไปจากที่นี่เหรอ คุณไม่อยากมองหาสิ่งประดิษฐ์นั้นเหรอ ของที่ข้าตามมาหาอยู่กำลังจะออกไปแล้ว งั้นเราเดินไปหามันกันเถอะและเราน่าจะหามันเจอ ชายชรายังคงมีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ชินเฟิงอดไม่ได้ที่จะตัวสั่นมองดูเขาอย่างสงสัยแล้วถามว่าทำไมฉันถึงรู้สึกเหมือนกำลังจะโกงอีกครั้ง ชายชราบอกคินเฟิงว่าอย่าคิดมาก หลังจากนั้นเขาก็ริเริ่มที่จะเดินไปด้านหน้าและในขณะเดียวกันก็บอกว่าเขาจะเป็นผู้นำ แต่ผ่านไปอีกไม่กี่นาที ชายชราวางคางบนมือของเขาและมองกลับไปกลับมาระหว่างถนนทั้งสองด้วยสายตาของเขาอย่างซับซ้อน แล้วว่าจะไปทางไหนล่ะ ชินเฟิงอดไม่ได้ที่จะเตือนชายชรา แต่คนหลังไม่ตอบเขา ให้ฉันคิดอีกครั้ง ชายชราคิดลึกอีกครั้ง ฉินเฟิงยิ่งพูดไม่ออกและตอบว่า คุณพูดแบบเดียวกันเมื่อชั่วโมงที่แล้ว ทันใดนั้นชายชราก็หยิบหินก้อนหนึ่งโยนไปยังที่ว่างข้างหน้า เขาได้ยินเสียงเล็กน้อยในระยะไกล ฉินเฟิงก็มองไปที่ชายชราและไม่เข้าใจว่ากลอุบายคืออะไร ตรงกันข้ามชายชรามีความมั่นใจมากเขายื่นมือออก สาวเคียนเฮา และชี้ไปด้านหน้าแล้วพูดว่า คุณเห็นไหมว่าการขว้างก้อนหินนั้นไม่มีอะไรผิดปกติ ดังนั้นจะไม่มีกับดักที่นั่นหากไม่มีกับดักก็หมายความว่าสถานที่แห่งนี้ ความปลอดภัย เฮ้คุณไม่คิดว่าคำพูดของคุณมันลึกซึ้งไปหน่อยเหรอ ฉินเฟิงหันกลับมาและบ่นเกี่ยวกับชายชรา แต่ชายชราพูดว่าการลองไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่แพงแต่อันตรายถึงชีวิต แม้ว่าคินเฟงจะยังคงบ่นอยู่ในใจแต่เขาก็ยังคงตามทันของคู่ต่อสู้ หลังจากนั้นพวกเขาก็พบทางตัน ก่อนที่คินเฟงจะเริ่มบ่นบริเวณโดยรอบก็ตกตะลึงอีกครั้ง ครั้งนี้เกิดอะไรขึ้น ชินเฟิงอดไม่ได้ที่จะมองย้อนกลับไป และสัญชาตญาณของเขาบอกเขาว่ามีบางอย่างกำลังเฝ้าดูพวกเขาอยู่ที่นั่น